สิ่งที่เขาซ่อนอยู่กลับเป็นความลับที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน เขาคือทนายอัจฉริยะที่ทุกคนกลัว แล้วความจริงที่เขาจะเปิดเผยจะพลิกโลกนี้อย่างไร ติดตามเรื่องราวนี้ให้ถึงที่สุดแล้วคุณจะไม่เชื่อว่าใครคือผู้ที่แท้จริง ศาลเงียบสงัด อากาศเย็นเยียบจนขนลุก ผู้คนในห้องพิจารณาต่างมองไปยังชายคนหนึ่ง เขาสวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ผมเผ้ายุ่งเหยิง รองเท้าข้างหนึ่งดูเหมือนจะใกล้ขาด กลิ่นตัวเขาโชยไปทั่วห้อง ผู้คนเริ่มย่นจมูก กระซิบกระซาบกันด้วยแววตาดูแคลน บางคนหัวเราะเบาๆ เจ้าหน้าที่ศาลเกือบไม่ยอมให้เขาเข้า แต่เขายืนกรานอย่างสุภาพ ขอผมเข้าไปร่วมฟังคดีนี้ด้วยครับ เสียงเขานุ่มลึกมีพลังบางอย่างแฝงอยู่ ผู้พิพากษามองลงมาจากเบื้องสูง สีหน้าเริ่มเคลือบแคลง คุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือ ชายเร่ร่อนยิ้ม ยิ้มที่ทำให้ทุกคนในห้องขนลุก ผมเป็นทนายฝ่ายจำเลยครับ ห้องพิจารณาเงียบราวกับไร้ผู้คน ไม่มีใครพูดอะไรได้สักคำ อัยการหรี่ตาจ้องมองเขาอย่างไม่เชื่อสายตา ชายเร่ร่อนเดินขึ้นไปยังแท่นทนาย ท่าทางมั่นคงกว่าที่ใครจะคาดคิด เขาวางแฟ้มเอกสารลง เอกสารหนาแน่นถูกเรียงอย่างเป็นระเบียบ ผมขอเริ่มการแถลงการ น้ำเสียงเขาดังชัดเจน ทุกคำที่พูดเต็มไปด้วยน้ำหนัก ไม่มีความลังเลไม่มีความกลัว ผู้คนเริ่มเปลี่ยนสีหน้า จากเย้ยหยันเป็นตกตะลึง หญิงสาวในแถวหน้าเริ่มพึมพำ เขาคือทนายคีรินใช่ไหม ชายชราคนหนึ่งพึมพำตอบ ทนายที่เคยทำอัยการร้องให้กลางศาลใช่แล้ว เสียงซุบซิบเริ่มกระหึ่ม ชายเร่ร่อนยังคงแถลงต่ออย่างไม่สนใจ เขาอ้างอิงกฎหมายมาตราแล้วมาตราเล่า การพูดของเขาทำให้คู่ความอีกฝ่ายนิ่งไป อัยการเริ่มเหงื่อซึม มือที่เคยมั่นใจเริ่มสั่นเล็กน้อย แม้แต่ผู้พิพากษาก็เริ่มขยับตัวไม่สบายใจ ชายเร่ร่อนหยุดพูดชั่วขณะ เขาหันไปมองโต๊ะอัยการ สายตานั้นเยือกเย็น คุณไม่ควรพยายามบิดเบือนความจริง น้ำเสียงนั้นสงบ แต่ทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล คล้ายมีบางสิ่งในอากาศเปลี่ยนไป อุณหภูมิในห้องเหมือนจะลดลง หญิงคนหนึ่งถึงกับกอดาอกแน่น เขาไม่ใช่คนธรรมดา ชายเร่ร่อนยิ้มอีกครั้ง ครั้งนี้ยิ้มของเขาไม่มีความเมตตาเลย มันคือยิ้มของผู้ที่รู้ว่าตนกำลังควบคุมทุกอย่าง แล้วทันใดนั้น ประตูห้องพิจารณาถูกผลักเปิดอย่างแรง เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นจากด้านหลัง ชายในชุดสูทดำเดินเข้ามาอย่างเร่งรีบ เขาคือหัวหน้าอัยการ สีหน้าซีดเผือด ดวงตาจ้องไปยังชายเร่ร่อนอย่างตื่นตระหนก หยุดการพิจารณาทั้งหมดเดี๋ยวนี้ เสียงของเขาดังสะท้อนทั่วห้อง ทุกคนหันไปมองอย่างงุนงง ผู้พิพากษาเคาะค้อนเบาๆ โปรดให้เหตุผลที่เหมาะสมมิฉะนั้นเราจะดำเนินการต่อ หัวหน้าอัยการกลืนน้ำลาย เขาหยิบซองเอกสารออกมา มือสั่นเล็กน้อยขณะเปิดมัน ในซองนี้มีคำสั่งถอนตัวจากคดีของอัยการทุกคนในห้องนี้ เสียงฮือฮาดังขึ้น หญิงสาวที่จดบันทึกแทบทำปากกาในมือหล่น ชายเร่ร่อนยังคงยืนนิ่ง ใบหน้าปราศจากความประหลาดใจ ราวกับเขารู้มาก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผู้พิพากษาขมวดคิ้ว นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ หัวหน้าอัยการหันไปมองชายเร่ร่อน สีหน้าเปลี่ยนจากหวาดกลัวเป็นเจ็บปวด เขาขุดเจอทุกอย่างที่เราพยายามปกปิดไว้ เสียงของเขาแผ่วลง ผู้คนในห้องเริ่มหายใจติดขัด บางคนเริ่มรู้สึกเหมือนอากาศในห้องเริ่มเบาบาง หัวใจเต้นแรง การทุจริต การบิดเบือนหลักฐานทุกอย่าง ชายเร่ร่อนหันมาช้าๆ เขาค่อยๆดึงผ้าขี้ริ้วที่คลุมไหล่ออก ภายใต้เศษผ้านั้นคือชุดสูทชั้นดี ปักชื่อเขาไว้ชัดเจน ทนายคีริน หญิงคนหนึ่งในห้องร้องกรีดเสียง ผู้พิพากษาวางค้อนลงบนโต๊ะด้วยมือที่สั่น เขารู้แล้วว่าวันนี้จะไม่ใช่การพิจารณาคดีธรรมดา มันคือวันแห่งความล่มสลายของระบบที่เคยไม่มีใครกล้าตั้งคำถาม ชายเร่ร่อนไม่สิทนายคีริน เดินไปกลางห้องอย่างสง่างาม แล้วเขาก็เปิดแฟ้มเอกสารอีกเล่มหนึ่ง แฟ้มที่ไม่มีใครรู้ว่าภายในคืออะไร แต่ทุกสายตาก็จ้องมองมันด้วยความรู้สึกเดียวกัน ความกลัว ทนายคีรินเปิดแฟ้มช้าๆ เสียงกระดาษเสียดสีกันเบาๆ แต่กลับดังก้องในห้องพิจารณาอย่างไม่น่าเชื่อ เขาหยิบเอกสารแผ่นแรกขึ้นมา บนหัวกระดาษมีตราสัญลักษณ์ของหน่วยงานสูงสุด ผู้พิพากษาขยับแว่นอย่างลนลาน นั่น นั่นมันเอกสารลับระดับชาติ คีรินไม่ตอบ เขาเพียงแค่เดินตรงไปที่โต๊ะผู้พิพากษา มือของเขาวางแฟ้มลงอย่างหนักแน่น ในนี้คือหลักฐานทั้งหมดที่พวกท่านปฏิเสธมาตลอดสิบปี สายตาทุกคู่จับจ้องที่ผู้พิพากษา เหงื่อเริ่มไหลตามขมับของชายชรา มือข้างหนึ่งจับพนักเก้าอี้แน่น เสียงหอบหายใจแผ่วเบาเริ่มดังในความเงียบ คดีที่ปิดไปแล้วไม่ได้จบลงด้วยความยุติธรรม คีรินพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำ มันจบด้วยการซื้อเสียงแลกตำแหน่งและความกลัว เสียงของเขากระแทกทุกคำ ผู้คนในห้องต่างเริ่มมองหน้ากัน บางคนหน้าเริ่มซีดเผือด บางคนค่อยๆลุกขึ้นเตรียมจะออกจากห้อง แต่ประตูถูกล็อกจากด้านนอก เจ้าหน้าที่สองคนยืนคุมเฝ้าเงียบๆ ทนายคีรินหันไปมองกลุ่มคนเหล่านั้น ไม่มีใครหนีได้อีกต่อไป เสียงเขายังคงนิ่ง แต่แฝงด้วยแรงกดดันมหาศาล อัยการหญิงคนหนึ่งทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลริน ฉันขอโทษ ฉันแค่ทำตามคำสั่ง คีรินไม่มองเธอแม้แต่นิดเดียว เขาหยิบเอกสารอีกแผ่นหนึ่งขึ้นมา เป็นภาพถ่ายขาวดำ ภาพของชายคนหนึ่งถูกใส่กุญแจมือกลางลานกว้าง ผู้พิพากษาตัวสั่น คุณได้ภาพนี้มาจากไหน น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนเป็นกระซิบ ทนายคีรินจ้องเขา ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาจากริมฝีปาก แต่สายตานั้นคมราวมีด แทงลึกเข้าไปถึงจิตวิญญาณของผู้ที่เคยหลอกลวงความยุติธรรม และในวินาทีนั้นเอง เสียงฟ้าร้องคำรามจากนอกอาคาร หน้าต่างสั่นไหวตามแรงลม แสงสว่างแลบผ่านกระจกบานสูง ทุกคนสะดุ้งพร้อมกัน เอกสารในมือผู้พิพากษาร่วงลงพื้น ใบหน้าซีดเผือดจนแทบไร้สีเลือด เรื่องนี้ควรถูกฝังไปแล้ว เสียงเขาสั่นระริก คีรินโน้มตัวเข้าใกล้ แววตานิ่งสนิท แต่เต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่ไม่ต้องเปล่งออกมา เพราะคำตอบมันอยู่ในความเงียบ ชายในภาพเขาเคยพยายามเปิดโปงขบวนการของคุณ คีรินพูดช้าๆ เสียงของเขานุ่มแต่แหลมคม เขาเคยยืนอยู่ตรงนี้ในห้องนี้ในตำแหน่งเดียวกับผม ผู้พิพากษาหลบตา มือเริ่มสั่นแรงขึ้น เขาถูกจับข้อหากบฏถูกลบประวัติถูกฆ่าในคุก คีรินหยุด ปล่อยให้คำพูดนั้นแขวนอยู่กลางอากาศ บีบคั้นทุกลมหายใจในห้องพิจารณา แต่เขาคือพ่อของผม เสียงนั้นเย็นยะเยือก เหมือนน้ำแข็งแตะลงกลางสันหลังของทุกคน ผู้พิพากษาทรุดลงกับเก้าอี้ ไม่มีแรงแม้แต่จะเงยหน้า เสียงหายใจขาดห้วงของเขาดังขึ้นเรื่อยๆ ผู้ช่วยศาลลุกขึ้นช้าๆ ทำหน้าที่โดยไม่ต้องได้รับคำสั่ง บันทึกการพิจารณาคดีนี้โปรดส่งตรงถึงศาลสูงสุดทันที เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ คีรินยืนอยู่กลางห้อง แสงฟ้าผ่าจากนอกหน้าต่างสะท้อนเงาร่างของเขาลงบนพื้น เงานั้นสูงใหญ่ และน่าเกรงขามราวกับปีศาจในตำนาน ผู้คนในห้องไม่อาจละสายตาได้เลย ไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าหายใจแรง เพราะทุกคนรู้ว่า พวกเขากำลังยืนอยู่ต่อหน้าบางสิ่งที่ใหญ่เกินกว่าความจริง ไม่ใช่แค่ชายเร่ร่อน ไม่ใช่แค่ทนาย แต่เป็นความทรงจำที่กลับมาเอาคืน ความยุติธรรมที่ถูกเหยียบย่ำมานาน คีรินยกเอกสารแผ่นสุดท้ายขึ้น เป็นคำร้องขอรื้อฟื้นคดีของพ่อเขา มีลายเซ็นของเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนแนบอยู่ ทุกลายเซ็นคือคำประกาศสงคราม ไม่ใช่แค่กับศาลแห่งนี้ แต่กับระบบที่เน่าเฟะ กล้องถ่ายทอดสดในห้องพิจารณาส่งภาพออกไปทั่วประเทศ เสียงซุบซิบจากผู้ชมทางบ้านเริ่มดังขึ้นตามโลกออนไลน์ ชื่อของคีรินกลายเป็นกระแสทันที จากชายไร้บ้านสู่สัญลักษณ์ของความกล้า ผู้พิพากษาลุกขึ้นอย่างยากลำบาก เขาจ้องหน้าคีรินอีกครั้ง แต่ไม่มีคำใดจะกล่าวออกมาได้ เพราะในสายตาของเขาตอนนี้ คีรินไม่ใช่แค่ลูกชายของใครบางคน เขาคือคำพิพากษาที่ฟ้าส่งมา เสียงบันทึกสุดท้ายในห้องพิจารณาดังขึ้น วันที่ เก้า เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ศาลได้รับคำร้องอย่างเป็นทางการ เงียบงัน ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครพูด มีเพียงแค่เสียงลมหายใจและหัวใจที่เต้นแรงในอกของทุกคน คีรินค่อยๆเก็บเอกสารเข้ากระเป๋าหนังเก่า ใบหน้าเรียบนิ่ง ราวกับไม่ใช่เขาที่เพิ่งเขย่าทั้งระบบให้สั่นสะเทือน เขาหันหลังกลับเดินผ่านผู้คนที่ยังนั่งนิ่ง แต่ละก้าวหนักแน่น เหมือนฝังคำถามลงในหัวใจของทุกคน คำถามที่ไม่อาจหนีได้อีกต่อไป บานประตูศาลเปิดออกช้าๆ แสงแดดยามสายสาดเข้ามาแตะปลายเท้าของเขา กลิ่นฝนที่เพิ่งตกใหม่ยังลอยอวนในอากาศ เสียงนกร้องเบาๆจากยอดไม้ไกลๆ คีรินหยุดยืนที่ธรณีประตู หันกลับมามองห้องพิจารณาเป็นครั้งสุดท้าย สายตาของเขากวาดผ่านใบหน้าทุกคน อัยการที่หมดท่า ผู้พิพากษาที่หมดศรัทธาในตัวเอง ผู้ชมที่อ้าปากค้างกับความจริง ไม่มีคำพูดใดหลุดจากปากเขา ไม่มีคำขู่ไม่มีคำตำหนิ มีเพียงแค่ความเงียบ แต่ในความเงียบนั้นหนักหนากว่าคำใด มันคือประโยคตัดสินที่ไม่มีเสียง เขาก้าวออกจากห้องพิจารณา ลมพัดเสื้อคลุมเก่าๆของเขาปลิวไหว ถนนด้านหน้าศาลเปียกชื้น ผู้คนเริ่มรวมตัวกันข้างนอก นักข่าวหลายคนชูไมค์และกล้องขึ้นทันทีที่เห็นเขา คุณคีริน คุณจะเอายังไงต่อไป เสียงคำถามดังระงม แต่เขาไม่ตอบ เพียงแค่เดินผ่านฝูงชนอย่างเงียบงัน แต่ทุกสายตากลับจับจ้องเขาไม่วางตา เหมือนกับว่าพวกเขากำลังมองเงาอดีตที่กลับมาเป็นจริง รถยนต์คันหนึ่งจอดรออยู่ริมทาง ประตูหลังเปิดออกโดยไม่ต้องมีใครสั่ง คนขับไม่พูดอะไร เขารออย่างสุภาพ คีรินหยุดก่อนจะขึ้นรถ เขาหันไปมองศาลเป็นครั้งสุดท้าย อาคารเก่าแก่หลังนั้นยังคงตั้งตระหง่าน แต่ตอนนี้ ไม่มีใครมองมันเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว คีรินขึ้นรถช้าๆ เสียงประตูปิดดังปัง ก้องในใจของผู้คน รถเคลื่อนตัวออกจากหน้าศาลอย่างเงียบเชียบ ฝูงชนแหวกทางให้โดยไม่ต้องมีใครสั่ง เหมือนพวกเขากำลังส่งใครบางคนออกไปทำสงคราม ไม่ใช่สงครามด้วยอาวุธ แต่เป็นสงครามของความจริง รถแล่นไปตามถนนสายเปียกชื้น แสงอาทิตย์สะท้อนเงาผ่านกระจกรถ ใบหน้าของคีรินสะท้อนอยู่ในนั้น ดวงตาของเขายังนิ่ง แต่เบื้องลึกกำลังลุกไหม้ เปลวไฟแห่งความตั้งใจที่ยังไม่มอด เพราะศาลวันนี้คือแค่จุดเริ่มต้น ยังมีอีกหลายคนที่ต้องรับผลของการกระทำ อีกหลายแฟ้มที่ยังไม่ได้เปิด อีกหลายคำโกหกที่ยังไม่ถูกเปิดโปง เขารู้ดีว่าเส้นทางนี้ไม่มีวันหวนกลับ ไม่มีคำว่าปลอดภัย ไม่มีคำว่าให้อภัย มีเพียงแค่ความยุติธรรม ที่เขาต้องแลกมาด้วยทุกอย่าง รวมถึงตัวตนของเขาเอง รถแล่นผ่านกลุ่มเด็กเล็กริมถนน เด็กคนหนึ่งชี้ไปที่รถแล้วพูดกับแม่เบาๆ แม่นั่นใช่ฮีโร่หรือเปล่า แม่ของเด็กมองตามสายตาลูก ไม่ตอบ เพียงแค่ก้มลงจับมือลูกไว้แน่น ในใจเธอรู้คำตอบของคำถามนั้นชัดเจน แต่โลกใบนี้ไม่เรียกคนแบบเขาว่าฮีโร่ โลกเรียกเขาว่าผู้ท้าทาย ผู้ที่กล้าเอาความเงียบไปสู้กับเสียงของอำนาจ รถแล่นลับสายตา แต่เรื่องราวของเขาเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ในขณะที่รถแล่นหายไปในม่านฝนโปรย ในศาลเบื้องหลังเหลือเพียงความเงียบที่เยือกเย็น เจ้าหน้าที่บางคนยังยืนตัวแข็ง เอกสารที่ถูกเปิดโปงเริ่มถูกถ่ายสำเนา เสียงเครื่องถ่ายเอกสารดังเป็นจังหวะ เป็นเสียงเดียวที่กลบความเงียบของความกลัว ผู้พิพากษานั่งนิ่ง มือข้างหนึ่งยังกำชายเสื้อแน่น เขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอดีต แต่มันคือระเบิดเวลาที่เพิ่งเริ่มนับถอยหลัง ในตึกอีกฝั่งหนึ่ง ชายวัยกลางคนที่เคยเป็นอัยการสูงสุดนั่งอยู่ในห้องทำงานหรู หน้าจอโทรทัศน์ตรงหน้าแสดงภาพข่าวสด ชื่อคีรินปรากฏซ้ำแล้วซ้ำอีก เขาถอดแว่นออก วางมันลงบนโต๊ะไม้มะฮอกกานีอย่างเงียบงัน ริมฝีปากเม้มแน่น ในที่สุดเขาก็กลับมา น้ำเสียงแผ่วต่ำเหมือนคำสาป ไฟห้องยังเปิดไว้ แต่เขารู้สึกหนาวเย็นไปถึงกระดูก ภาพชายหนุ่มในเสื้อขาดขาด ที่ยืนอยู่กลางศาลด้วยสายตาแน่วแน่นั้น มันไม่ใช่เพียงภาพความทรงจำ มันคือฝันร้ายที่เขารู้ว่ากำลังจะกลายเป็นจริง เขาหันไปมองตู้เหล็กเก่าในมุมห้อง ภายในนั้นมีเอกสารอีกชุดหนึ่ง ชุดที่เขาไม่เคยให้ใครแตะต้อง ไม่เคยให้ใครรู้ว่ามีอยู่ มันคือหลักฐานสุดท้าย หลักฐานที่สามารถเผาผลาญเขาได้ทั้งเป็น และตอนนี้เขารู้ว่า คนที่เคาะประตูอยู่ภายนอก คือคนเดียวที่กล้าพอจะเปิดมันออกมา เสียงนาฬิกาแขวนในห้องทำงานดังติ๊กต๊อกอย่างสม่ำเสมอ แต่ในใจของชายคนนั้นเวลาราวกับเดินเร็วขึ้น หัวใจเต้นแรงจังหวะขัดกับความเงียบโดยรอบ เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้ช้าๆ ฝ่าเท้าสัมผัสพรมขนนุ่มแต่กลับรู้สึกราวกับเหยียบบนเศษแก้ว แต่ละก้าวที่เดินไปหาตู้เหล็กนั้น เหมือนกำลังเดินเข้าสู่ขุมนรกที่ตนเองสร้างขึ้น มือของเขาสั่นขณะควานหากุญแจ เสียงโลหะกระทบกันเบาๆในพวงกุญแจ เขาเสียบมันเข้ารูกุญแจ บิดช้าๆ แกรก เสียงนั้นเบา แต่ดังกึกก้องในหูเขาเหมือนสายฟ้าฟาด ประตูตู้เปิดออกเผยให้เห็นแฟ้มหนาสีเทา ไม่มีชื่อไม่มีเลขประจำ แต่เขารู้ดีว่าข้างในมีอะไร แฟ้มนั้นคือบันทึกข้อตกลงลับ คำสั่งลบชื่อ คำให้การที่ถูกบิดเบือน และคำสั่งฆ่า คำสั่งที่เขาเองเป็นคนลงชื่ออนุมัติ เขายื่นมือไปหยิบมัน แต่ทันใดนั้นเอง เสียงข้อความแจ้งเตือนดังขึ้นจากโทรศัพท์มือถือบนโต๊ะ เขาหันไปช้าๆ หน้าจอสว่างวาบขึ้นพร้อมข้อความใหม่ ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีเบอร์โทร มีเพียงประโยคเดียว ขอบคุณที่เก็บหลักฐานไว้ให้ผมกำลังมา ชายคนนั้นหน้าถอดสีทันที โทรศัพท์ร่วงจากมือกระแทกพื้น เขาถอยหลังไปชิดผนัง ดวงตาเบิกโพลงจ้องไปที่ประตูห้องทำงาน เพราะในวินาทีนั้นเอง เสียงฝีเท้าดังขึ้น ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ชัดเจนหนักแน่นและไม่รีบร้อน เหมือนคนที่รู้ว่า ไม่มีประตูไหนที่เขาเปิดไม่ได้ ประตูไม้โอ๊กหนาหนักสั่นเล็กน้อย เสียงฝีเท้ายังคงเดินเข้ามาอย่างมั่นคง กึกกึก ทุกย่างก้าวเหมือนกำลังทิ่มแทงเส้นประสาทของชายในห้อง เหงื่อเริ่มซึมจากหน้าผากหยดลงปลายคาง เขาขยับถอยอีกก้าวจนแผ่นหลังแนบกับผนังเย็นเยียบ ดวงตายังจ้องประตูไม่กระพริบ มือหนึ่งล้วงเข้าไปในลิ้นชักโต๊ะอย่างรวดเร็ว หยิบปืนพกสีดำด้านขึ้นมาถือไว้แน่น ปลายนิ้วแตะไกปืนอย่างสั่นเครือ เสียงฝีเท้าหยุดลงหน้าห้อง ความเงียบพุ่งเข้าปะทะราวคลื่นเสียงที่หายไปในพริบตา เขากลั้นหายใจ เสียงเคาะเบาๆดังขึ้นสามครั้ง ก็อกก็อกก็อก ไม่ดังไม่เร่งเร้า แต่หนักแน่น เหมือนผู้เคาะรู้ดีว่าคนข้างในไม่มีทางไม่เปิด ชายคนนั้นสูดลมหายใจลึก พยายามรวบรวมสติ มือขวาถือปืนไว้แน่น มือซ้ายเอื้อมไปบิดลูกบิดประตู ช้าช้า ช้าเสียจนเวลาแทบหยุดนิ่ง แกรก บานประตูเปิดออก แสงไฟจากโถงทางเดินส่องเข้ามากระทบร่างของชายคนหนึ่ง เงาของเขาทอดยาวเข้ามาในห้อง ใบหน้าภายใต้เงาหมวกสีน้ำตาลเก่า แววตานิ่งราวกับทะเลในคืนไร้ลม คีรินยืนอยู่ที่นั่น ไม่พูด ไม่ขยับ เพียงแค่มองตรงเข้าไปในดวงตาของชายผู้เคยเป็นอัยการสูงสุด ปืนในมืออีกฝ่ายเริ่มสั่น แรงสั่นมากขึ้น จนกระทั่งปลายกระบอกเริ่มเลื่อนลงต่ำเองโดยไม่รู้ตัว เพราะเขารู้แล้วว่าไม่มีอาวุธใดสู้สายตาคู่นั้นได้ สายตาของผู้ที่ไม่มีอะไรจะเสีย และกำลังจะเอาคืนทุกอย่างที่เคยถูกพรากไป คีรินก้าวเข้าไปในห้องอย่างช้าๆ ไม่รีบร้อน แสงไฟที่สะท้อนจากใบหน้าของเขาทำให้เห็นแววตาเย็นชา แต่ลึกลงไปในนั้นกลับมีบางสิ่งที่อ่อนโยน เขาหยุดยืนตรงหน้าอัยการสูงสุด ในห้องนั้นเงียบสงัด เสียงลมหายใจของทั้งสองคนดังก้องในความมืด คีรินยิ้มเล็กน้อย ไม่ต้องห่วง ผมไม่ได้มาเพื่อฆ่าคุณ น้ำเสียงเขานิ่ง แต่มันแฝงไปด้วยความหนักแน่น อัยการสูงสุดหันมองหน้าเขาอย่างไม่เชื่อสายตา คุณจะทำอะไร คำถามนั้นมาพร้อมกับความหวาดกลัว เพราะเขารู้ดีว่าสิ่งที่คีรินสามารถทำได้ในตอนนี้ มันเกินกว่าที่เขาจะคาดคิด คีรินยิ้มอีกครั้ง แล้วยื่นแฟ้มหนึ่งขึ้นมา คำพิพากษาคำสุดท้ายที่จะทำให้คุณได้รู้ว่า ในที่สุดความยุติธรรมจะได้มีที่ยืนในโลกนี้ เขาวางแฟ้มลงบนโต๊ะอย่างหนักแน่น มือของอัยการสูงสุดสั่นอย่างเห็นได้ชัด เขากลืนน้ำลายลงคอแทบไม่ทัน หลักฐานทุกอย่างอยู่ในนั้น ไม่มีใครสามารถหลบหนีความจริงได้อีกต่อไป คีรินหันหลังกลับไป ก่อนจะเดินออกจากห้องนั้นอย่างเงียบงัน เสียงฝีเท้าของเขาดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ ทุกย่างก้าวที่เขาก้าวไปเหมือนจะเป็นการปิดฉากของเรื่องราวทั้งหมด แต่ในความเป็นจริงมันคือการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ และเมื่อเขาก้าวออกจากห้องนั้น คำพิพากษาและการแก้แค้นก็ถูกส่งไปถึงที่หมาย ทุกคนในห้องรับรู้ได้ ว่าอำนาจที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ในมือของผู้ที่สวมเสื้อผ้าแพงหรู มันอยู่ในมือของผู้ที่กล้าเปิดเผยความจริง ท่ามกลางความมืดมิด และเขาคือผู้ที่นำแสงสว่างกลับมา การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การขัดขวางความอยุติธรรม มันคือการสร้างอนาคตใหม่ให้กับคนรุ่นต่อไป และเมื่อทุกอย่างสงบลง คีรินก็หายไปจากชีวิตของทุกคนอย่างเงียบๆ เหมือนกับที่เขามา ทิ้งไว้เพียงแค่คำตอบที่ไม่อาจลบเลือนได้ ความยุติธรรมย่อมชนะเสมอ และโลกนี้ก็เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงใหม่ในเงียบๆ ไม่ต้องประกาศใหญ่โต เพียงแต่รอเวลาให้มันเติบโต